ปีนี้เป็นปีมหามงคล นะครับ อยากขอความร่วมมือให้กรมราชทัณฑ์ผ่านกระทรวงยุติธรรมหน่วยงานความมั่นคงกองทัพ ผู้ราชการจังหวัดหามาตรการในการรักษาความสะอาดในพื้นที่สาธารณะเช่นถนนทางเท้าสวนสาธารณะท่อระบายน้ำแหล่งน้ำเพื่อให้บ้านเมืองมีความสะอาดและสวยงาม ขอความร่วมมือ ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องศึกษารายละเอียดในการใช้ถ้อยคำ เพื่อส่งเสริมอัตลักษณ์ความเท่าเทียมและความหลากหลายทางเพศรวมไปถึงการเรียกชื่อตำแหน่งต่างๆเพื่อให้เกียรติและศักดิ์ศรีของคนทุกกลุ่มโดยไม่เป็นการลดทอน คุณค่า ของเพศสภาพและเศรษฐฐานะขอให้วิปรัฐบาลไปศึกษาเพิ่มเติมและพูดคุยเกี่ยวเกี่ยวกับร่างพรบรับรองเพศสภาพที่จะเสนอต่อสภานั้นโดยขอให้กระทรวงพัฒนาสังคมเร่งเสนอร่างกฎหมายของกระทรวง ต่อครม.และสภาต่อไปครม.มีมติขยายยกเว้นการตรวจลงตาเพื่อการท่องเที่ยวให้กับนักท่องเที่ยวคาซัคสถานไปอีกหกเดือนจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้นะครับส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศไทยครม.ได้มีการรับทราบข้อเสนอแนะเพื่อป้องกันการทุจริตในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตตามที่ปปชเสนอ โดยมอบหมายให้คณะกรรมการนโยบายรับไปพิจารณาเพื่อให้ได้ข้อยุติเพื่อนำเสนอต่อครม.ภายในสามสิบวัน